ก็เลยกลับมา ยิ่งด่าเรายิ่งเจริญหมดเฮ้ยดีเว้ยมึงด่าเยอะๆ
ใช่ใช่มันให้พรเลยนะ มันให้พรนะครับ
โอ้พี่มาจากสารคามอยู่ด้วยใช่ไหมครับ แล้วมีที่นอนหรือยังครับ
อ๋อเราไม่ค้างค่ะ คิดว่า
ขออนุญาต ถ่ายผมไม่ทันครับ
ไม่ทันแล้วครับ
ได้ถ่ายกับลุงพลหรือยังครับ ได้ อ่ะไหนพี่จะถ่ายพี่เหรอฝากกล้องเขา ฝากกล้องเขา ใส่เสื้อเป็นเสื้อพรรคเพื่อไทยได้มาหาเสียง
หมดนะเนี่ย
เต็มเลยครับ
ผมไม่เกี่ยวผมเป็นสมาชิกพรรค
พักเดียวกับลูกสาวเลย
ครับผมอ๋อครับผม ยินดีต้อนรับทุกท่านเลยครับนะ แล้วพี่มหามุนีไปไหนพี่มหามุนีไปไหน
เอามาไหมคะ
อยู่แถวนี้แล้วครับ
อ๋อแถวนี้โอเคถ่ายแล้วเหรอ ถ่ายแล้วนะ คือเดี๋ยวผมมาสั่งงานแป๊บหนึ่งผมจะลงไปที่ข้างล่างแป๊บหนึ่งเดี๋ยวขึ้นมาใหม่ วันนี้สุดโตกันละกันเนี่ยนะช่วยภาวนาเทวดาด้วยอย่ามาเด้อ
พรุ่งนี้สิ27 ถึง 30
อ๋อโอเคงั้นเรารอดไป นะครับเพราะนั้น ของรางวัลมากมายนะผมจะบอกให้เยอะมากนะ พี่ยูทูบเบอร์ใครไม่อยู่อดเด้อ มีการจับรางวัลเป็นเงินด้วยนะเป็นซองด้วยนะหลายโอ้โหเป็นหมื่นเลยนะหลายหมื่น
ฝากชื่อไว้ได้ไหม
นะได้ครับได้ครับ
ไลน์
ได้ครับฝากชื่อได้แต่ชื่อครับ เหมือนลอตเตอรี่นะจองอ่ะ ไหนๆก็ไหนๆเอาสักหน่อยก็ได้ว่ามีคนถาม
ใช่
คือจองนะครับยังไม่จ่ายตังค์
ใช่
เพราะฉะนั้นถ้าทุกคนวันนี้เดี๋ยวผมจะจองแผงนี้สัก50 แผ่น
ซื้อยังไม่สำเร็จใช่ไหม
ถูกต้องครับถูกต้องครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่ง ผมไปดูข่าวมาเห็นเขาบอกเขาเซ็นชื่อตรงมุม
แล้วอย่างนี้ก็ไม่ได้
ลอตเตอรี่
เขาไม่ได้เซ็นชื่อตรงช่องผู้รับรางวัลอะไรพวกนี้นะ
มุมนั้นหมายถึงว่าจอง
จองไว้ทีนี้คือเมื่อการจองไม่สำเร็จยังคือการซื้อขายไม่สำเร็จเนี่ย
ก็เลยมีปัญหา
รับว่าจะมาวันที่5ก็ไม่มา26 27ก็เจอไม่มาหวยออกวันที่1ก็ยังไม่มาพ้นไป2 3 วัน 4ถูกรางวัลที่1ครับ
ได้ใช่
งั้นเดี๋ยวแผง
ถูกใช่ไหมพอรู้ว่าถูกถึง
เดาครับ เขาจองซื้อ3ตัวหลังเด้อ
ไม่ปกติคนซื้อลอตเตอรี่เนาะส่วนมากก็จะดู3ตัวแค่นั้นตัวหน้าไม่ค่อยดู
ถ้าคุณแม่รู้ว่าตัวเองถูกรางวัลที่1นะอย่าว่าเลย4 โมงเย็นผมพูดเธอแล้ว ตามหาแม่ค้าคนนั้นทันทีแล้วจริงไหม และแม่ค้าคนนั้นเองเขาก็บอกอยู่แล้วว่าเขาเองเนี่ยเมื่อคุณไม่มาตามกำหนดเขาก็ขาย เพราะมันมีวันหมดอายุ ใครจะไปรู้มันจะถูกรางวัลหรือไม่ถูกรางวัลจริงไหมครับถึงเวลามีคนสนใจซื้อก็ขายเลย นะฮะอันนี้พี่มากับปู่ใช่ไหมเนี่ย
ใช่ครับ
ผมจำได้สวัสดีครับโอ้ดีครับดีครับพี่
นี่เราดัง
วันนี้เรามีข่าวดี3เรื่อง หนึ่งเรามีงานเลี้ยง
ไปดูที่บ้านอีกนะ
จะมีคุณแม่มาร้องเพลงคุณแม่ จินตนามงคล
จินตนา
มาพร้อมกับอาจารย์ที่เป่าแซกที่ออกรายการชุมทางเสียงทองอ่ะ นะครับท่านจะมาร้องเพลงพระราชนิพนธ์แล้วก็เพลงสรรเสริญพระบารมีด้วยกัน
ครับ
เดี๋ยวเราอาจจะต้องจัดสถานที่นิดนึง
ครับ
อาจจะไม่เข้าใกล้องค์ปู่มาก
ครับ
เดี๋ยวจะมีการตั้งโต๊ะหมู่ของในหลวงร9ร10
ครับผม
แล้วเราก็พวกเราก็อยู่ข้างหลังเรียงกันเข้ามา
ครับ
ถึงเวลาก็วันนี้ตอนเย็นครับ แล้วก็ท่านจะร้องเป่าแซกไปด้วยถวาย เพลง
ท่านเทวันหรือเปล่า
ของเราไม่แน่ใจไม่ใช่เทวัน อาจารย์ที่ไปออกชุมทางเสียงทองที่เป่าแซกอ่ะ
ชุมทางเสียงทอง
ซึ่งท่านจะเดินทางมาจากขอนแก่นให้เลย
ครับ
ท่านอยากร้องเพลงถวายในหลวงไหมเคยฟังไหมถึงอยู่แคว้นใด
อ๋อ
ไม่สุขสำราญเพลงเนี้ย
เคย
เหมือนอยู่บ้านเรานี่คือบ้านเราไงนะแล้วก็เพลงคาวอเราพุทธเจ้าคือแสนสบารมี ซึ่งเขาเรียกอะไรอ่ะ พอเสร็จปุ๊บเราก็ให้นางรำรำถวายพระพรท่านพระพรชัย และเพลงที่สองก็ถวายพ่อปู่ใช่ไหม
ครับผม
ผมอยากให้ยูทูบเบอร์ช่วยกันรำนะครับ เพราะวันนี้ผมก็จะรำแต่ต้องทนดูผมหน่อยนะ ผมก็ไม่ได้รำมาหลายปีแล้วมือมันก็แข็งเนอะเดี๋ยวตามเอาครับตามเอาเพราะรับปากไว้แล้วว่าถ้าได้หมื่นไลค์จะรำหมื่นไลค์วันนั้นคืนนั้น ก็เลยจะรำให้
ขาใหญ่ดิ
แล้วก็ของรางวัลมากมายจริงๆนะอย่าไปไหนนะ ไม่ลงชื่ออดเด้อบอกก่อนเด้อครับ ต้องลงชื่อนะครับ ชื่อนามสกุลชื่อช่อง
สวัสดีครับ
โอ้สวัสดีครับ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 
ผมสวัสดีผมไปแล้ว
เสื้อตัวนี้ลิขสิทธิ์หรือเปล่าวะ เสื้อตัวนี้ลิขสิทธิ์เปล่า
ฮะลิขสิทธิ์ฮะ
อุ้ยเดี๋ยวงั้นก็ก๊อปไม่ได้ดิ
ไม่เป็นไรครับเหลือทุกช่องแล้วเมื่อกี้เนี่ย
นะครับ คุณแม่ซึ่งท่านเคยร้องเพลงถวายในหลวงมาก่อน เคยถวายงานในหลวงร9ร10มาก่อนเด้อ
ครับ
เขาเล่าให้ฟังไปดูใน YouTube ได้เลยครับ ชื่อท่านพิมพ์ขึ้นเลยครับ คุณแม่จินตนามงคลขึ้นพรุดเลย
จินตนา
ชื่อเสียงมากร้องเพราะมากขนลุกเลยก็ร้องให้ผมฟังทางมือถือโอ้โหขนลุกเลยนะครับ ท่านบอกจะมาขอร้องได้ไหมได้บอกได้ทำไมจะไม่ได้62
ยังเป็นน้องเราหนึ่งรอบ
ครับเดี๋ยวเปิดให้ดู เดี๋ยวเปิดให้ดูก็ได้ครับ ท่านส่งมาในไลน์
76เขา70
อันนี้ผมก็รู้สึกดีใจแทนทุกคนนะครับ ที่อยู่ดีๆ ก็ผู้หลักผู้ใหญ่ที่อยากจะสร้างความสามัคคีอ่ะอยากให้ทุกคนรักกันเหมือนกับแผ่นดินของเราอ่ะแล้วท่านเองก็มาโดยที่ไม่ได้คิดอามิสสินจ้างอะไรนะครับท่านมาเลยนะครับท่านมานะครับผมบอกยินดี
มาทำบุญน่ะเนาะ
ท่านเหมือนอยากร้องเพลงให้ในหลวง
ก็เหมือนเรามีความศรัทธาอะไร
อันนี้คือเรื่องที่หนึ่งใช่ไหมเรื่องสองงานแล้วเรื่องสองไปรับตำแหน่งที่ปรึกษาพิเศษ เรื่องที่สามก็คืองานของเรานะครับ ก็เลยยิ่งด่ายิ่งเจริญเลยด่าเยอะๆเดี๋ยวรู้สึกจะไปเมื่อกี้มีคนแต่งตั้งนะครับประธานที่ปรึกษากฎหมายกู้ภัยมิตรภาพแล้วก็อะไรของสกลนครอีกแล้ว <laughs> ด่าเยอะยิ่งเจริญเลยนะครับ เอาเลยครับ เดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูคุณแม่นะแต่ว่าถ้าท่านมาท่านรับปากว่าจะมานะครับ แล้วก็ผมว่าทุกคนน่าจะเป็นนิมิตหมายดี จะมีนางรำอยู่ข้างหน้าก่อน10ท่านมั้ง ที่จะรำถวายหลังจากกล่าวอะไรเสร็จเปิดกลวยแล้วก็ ร้องเพลงพระราชนิพนธ์เสร็จก็จะให้นางรำรำถวาย นะครับเพื่อให้รู้ว่า ปณิธานของในหลวงของเราทั้งสองพระองค์นี่นะ อยากให้คนไทยสามัคคีกันรักกัน ใครจะด่าผมด่าไปเลยครับผมขอยืมไอ้จักรีหน่อยได้จักรีอยู่ไหนจักรี ยืมคำพูดของจักรีหน่อยด่าผมเยอะๆนะครับ ยอดไลค์อะไรนะเข้าชมผมเยอะๆจักรีมันมองในแง่บวกไง นะครับเราอย่าไปคิดว่าเป็นแง่ลบ แล้วจริงๆไอ้เรื่องกล่องดำผมก็ไม่รู้ว่ามันลามปามไปอย่างนั้นได้ไงผมยังไม่รู้เลย ไม่ได้เอ่ยชื่อใครเลยครับ แค่บอกว่ารู้แล้วครับอะไรเงี้ยมันไปกันใหญ่อะพี่ นะครับก็เลยเอานะทุกอย่างเป็นไปตามกระบวนการยุติธรรม เดี๋ยวจะคุยกับลุงอีกทีหนึ่งเดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูหน่อยว่าคุณแม่ท่านนี่คุณแม่จินตนามงคลนะครับ ท่านส่งบทเพลงมาด้วยนะครับ ท่านเคยร้องกับท่านคุณพ่อสุเทพวงศ์คำแหงด้วย ใครเคยดูไหมชุมทางเสียงทอง โอ้นะ ครับ
ป้าจินตนาแกเป็นคนที่มามอบดวงตา
อ๋อผมมอบดวงตาใช่แกพูดอยู่ดวงตาองค์ปู่ของ
ใช่ครับดวงตา
เดี๋ยวผมเล่นให้ท่านดูนิดเดียวนิดเดียวให้ท่านดูนิดเดียว
มีลิขสิทธิ์ไหมครับ
ติดเหลืองไหมคะ
อ๋อนี่เรื่องเสือนี่เหรอ
น่าจะ
งั้นอดดูเลยครับนะอดดูนะครับไปดูเอาในตัวจริงก็แล้วกัน
ครับ
นะครับ ขอบคุณมากเลยครับบางทีผมยังเป็นน้องใหม่ในยูทูบเบอร์นะ ของรางวัลมีเยอะแยะเลยนะครับทุกอย่างต้องอยู่ เดี๋ยวพี่จะเจอเมเดย์หน่อยนึง
ยูทูบเบอร์ช่องเล็กๆได้ไหมคะ
ไม่จำกัด ขอให้เป็นยูทูบเบอร์ที่อยู่
ค่ะ
ตรงนี้ ไม่ได้จำกัด
เพิ่มเปิดช่องก็ได้ไหมครับ
รีบเปิดเลย
รีบเปิดนะครับ
รีบ โดยเฉพาะคนที่เป็นตัวแทนของรูทีนแซดด้วยนะครับต้องลงทะเบียนนะครับต้องลงทะเบียน นะฮะอยากให้อยู่จังเลยนะครับแต่ว่าน่าจะไม่รู้เวลาพอไหม นะครับ
เรื่องที่สามเรื่องอะไรครับ
เอ้าไหนแล้ววะหนึ่งคุณแม่มาร้องเพลงสองมีงานของเรา ก็สามนี่ไงผมไปรับตำแหน่งที่ปรึกษาพิเศษนายกอบจสกลนคร
ยอด
ตั้งนานแล้วล่ะแต่ผมยังไม่เดินเข้าไปรับตำแหน่งนั่นเอง วันนี้ก็เลยไปอวยพรวันเกิดท่านมา พร้อมกับทีมงานมั่งมีของรูทีนแซ่บ ก็มีการไปมอบของ
เข้ามาใหม่นะครับ
ที่ระลึกอะไรกันไปเจอท่านรองนายกไปเจออะไร
นะครับผม
ตามใน Facebook ครับไปดูใน Facebook เอา นะครับก็คิดว่าน่าจะเป็นเรื่องที่ดีนะครับเรื่องที่ดีสำหรับทุกคนเลย ขอให้ทุกท่านเตรียมตัวแล้วกันนะครับ ธีมตอนเย็นไม่มีอะไรมากครับสบายๆครับ ผมก็เสื้อภูไทยผ้าขาวม้าคาดพุงเหมือนกันครับ ไม่มีอะไร ปูเสื่อทานอาหารธรรมดาธรรมดา มีดนตรีมาตอนบ่าย 2มาทดลองก่อน นะครับ มี folk song ด้วยนะครับเพื่อชีวิต
มีกี่โมงแล้วเนี่ย
ตอนนี้ประมาณ
ดูเดี๋ยวดูเพื่อชีวิต เดี๋ยวไปร่วมร้องเพื่อชีวิต
ไม่ตอนเย็นครับมีตอนเย็น
ตอนเย็นอะไรว่ามาบ่าย 2อะ
เขาจะมาเตรียมตัว นะฮะหมูหันอาหารการกินเพียบครับ นะครับ อย่าไปไหนนะ ต้องอย่าไปไหนนะ เพราะท่านคือเจ้าของงานนะครับยูทูบเบอร์ทุกท่านนะครับท่านคือเจ้าของงาน ช่วยเป็นหูเป็นตา ดูแลความเรียบร้อยความปลอดภัย เรื่องดื่มอะไรพวกนี้ท่านต้องดูแลตัวเองเพราะว่ามันผิดกฎไอ้เหลืองอะไรเนี่ย ก็เลยไม่ได้ แต่ท่านไปจัดการตัวเองตรงลานตรงนี้เลยครับจอดรถนี่เลย เห็นไหมครับกองฟางอะไรวางเรียบร้อยแล้ว แสงไฟเดี๋ยวทดสอบ ผมว่าน่าจะเป็นความรู้สึกที่อบอุ่นนะอบอุ่นนะครับ นะ
เมื่อคืนก็มีทดสอบบ้างแล้วครับ เรื่องไฟ
เมื่อคืนก็เปิดแล้วนี่ใช่ไหมก็พอใช้ได้
ครับผม
นะครับ รอดู ผมมีซื้อเสื้อผ้าครามมาหมวกผ้าคราม
ครับ
อย่างขาตั้งมีเยอะแยะเลย
ครับ
ยากนะบุคคลที่จะมาหาทำอะไรอย่างนี้
มาเลย นะครับ เงินส่วนตัวนะครับขอโทษก่อนนะครับ
ตอนแรกเริ่มต้นจากเงินส่วนตัวแต่ตอนนี้มีคนมา
ไม่เขาก็ช่วยมาแล้วก็ตามเจตนารมณ์ของเจ้าภาพ นะครับ มีสายบุญมาแล้วก็เอาไปให้หมดเพราะว่าพวกพี่ก็มาอยู่ตรงนี้เนาะก็เอาไปให้หมด แล้วก็อะไรกันวะเดี๋ยวนะ รอดูให้รอดูก็แล้วกันครับ รอดู ล้างท้องไว้กลางวันไม่ต้องกินข้าว กลางคืนจะกินได้เยอะๆนะฮะกลางคืนจะได้กินได้เยอะๆนะเดี๋ยวผมขออนุญาตไปสั่งงานนิดนึงแล้วเดี๋ยวผมจะลงไปข้างล่างหน่อย
ท่านนายครับ FC ที่มาร่วมกันได้ลงทะเบียนด้วย
ต้องลงนะครับ จะได้รู้ว่าเพราะว่ามีของรางวัลบางส่วนผมมีของบางส่วนผมจะมอบให้ FC
ครับผม
จะได้ร่วมสนุกกัน
นะฮะ
เดี๋ยวหน้างานเลยครับ เดี๋ยวกลุ่มมั่งมีทีมงานเขาจะมาละประมาณรถตู้หนึ่ง เขาจะเป็นเจ้าหน้าที่ในการลงทะเบียนมีพิธีกรมาจากส่วนกลาง งานนี้เรียนอย่างนี้ ไม่ใช่ของลุงพลนะ เดี๋ยวจะไปพาดพิงแก เขาเป็นเกสพิเศษเหมือนกัน แล้วก็เป็นหนึ่งในตัวแทนจำหน่าย เพราะฉะนั้นใครที่คิดจะไปโจมตีว่าลุงพลอย่างนี้ไม่ต้องครับของสมเกียรติครับ ไปดูใบอนุญาตได้ทั้งหมดครับของสมเกียรติครับลุงพลเป็น guest นะครับ แล้วก็ป้าแตนเป็น guest ทั้งหมดแล้วก็เป็นตัวแทนจำหน่าย ซึ่งจะมารับเรื่องเงินคอมมิชชั่นอะไรของเขาด้วยนะถ้าจำไม่ผิด เพราะฉะนั้นอย่าไปโจมตีเลยครับมันเป็นงานบุญงานกุศลอย่าไป พาดพิงอะไรเดี๋ยวมั่วหมดเลย นะ4:30ขอเชิญตรงนี้เลยนะครับ4:30ขอตั้งแถวนิดนึงพอแดดร่มลมตกเดี๋ยวคุณแม่เขาเดินทางมา
ได้ครับ
เห็นคุณแม่จะมาเดินทางมาหาคุณเมเดย์ด้วย เขาบอกเขาเมเดย์อยู่ด้วยนะคุณแม่จินตนาจะมาหาเขาบอกงี้นะครับ เจาะจงเลยนะครับเขาบอกจะให้ช่วยสมัคร YouTube ให้ด้วย
เมเดย์คนเก่ง
ดีใจไหมครับ
ใจดีด้วย
มีแขกมาจากสารคามดีใจนะ
ตั้งใจมาแบบไม่รู้จักทางนะคะ
โอ้เหรอครับ
ค่ะ ถามมาตลอดเลยค่ะ
ต่อไปมันจะมีป้ายตลอดทาง
ทีนี้จำทางได้แล้วค่ะ ใช่
ก็อะไรอ่ะ มันพูดไม่หมดนะครับ ต้องมาดูเอาเองแล้วกันครับ ก็จะมีกิจกรรมมากมายกันแล้วกัน นะครับได้ทานข้าวกันหรือยังครับ
ที่ว่านี่จะไปถามว่าข้าวเหนียว
เนี่ยกำลังจะว่าจะชวนว่าไปเดี๋ยวผมพาไปทานก็ได้นะ
ไม่ต้องท่านไปงานตัวเองเถอะ
อ๋อครับ
ขอบคุณมากค่ะขอบคุณมาก
คือมันรู้หมดนะเพราะว่าเราดู
ดูทุกวัน
เดี๋ยวไม่เรียนเจอพี่หน่อย
เป็นไหนใครชื่ออะไรเรารู้หมด
เป็นหน้าก็รู้
โอเค ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณครับ
ครับตามสบายเลยครับ ไปคุยกับปู่บ้างก็ได้ครับคุยกับปู่หน่อย
ได้
เดี๋ยวให้พี่ทนายไปทานข้าวนะคะ
ก็ขอบคุณสำหรับคลิปนี้นะครับ ขอบคุณครับ